เทศกาลไทยหรือไทยเฟสติวัลเป็นกิจกรรมที่สถานทูตไทยทั่วโลกจัดขึ้นเพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมไทยสู่สายตาของชาวต่างชาติครับ เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมถึงวันที่ หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมา ผมมีโอกาสได้ไปร่วมงานเทศกาลไทยที่สิงคโปร์ กิจกรรมนี้จัดขึ้นที่สถานทูตไทย ซึ่งมีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานย้อนกลับไปได้ถึงสมัยรัชกาลที่ สี่ เลยครับ สถานทูตแห่งนี้ตั้งอยู่บนที่ดินขนาด สิบเอ็ด ไร่ที่แพงที่สุดในสิงคโปร์ ท่านทูตอุรีรัตน์เจริญโตเปิดทำเนียบต้อนรับ และบอกเล่าเกี่ยวกับแนวคิดของการจัดงานในปีนี้
ปีนี้เนี่ยจริงๆเรา คิดว่าเราอยากจัดในในธีมของเรื่องตลาดไทยนะคะบางคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยตลาดไทยมันแบบ ตื้นๆไปหน่อยนะคะแต่จริงๆเนี่ยความหมายของสถานทูตที่เราเลือกธีมนี้เนี่ยเพราะว่าเราอยากจะให้เหมือนว่าเราเป็นการนอกจากเป็นการจัดเทศกาลที่รื่นเริงจับจ่ายใช้สอยมารับประทานอาหารแล้วเนี่ยอยากจะเป็นโอกาสที่เปิดตลาด สินค้าไทยหรือนวัตกรรมไทยหรือผลผลิตของไทยเนี่ยในตลาดสิงคโปร์ด้วย
กิจกรรมในปีนี้มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมสร้างสรรค์ ห้า ด้านหรือ ห้า เอฟ ไม่ว่าจะเป็น Festival Fashion Food Film และ Fight ครับ โดยเฉพาะ Fight ได้รับความสนใจเป็นพิเศษ มีผู้ชมทั้งคนไทยและคนสิงคโปร์คับคั่งเลยทีเดียว มวยไทยเป็นกีฬายอดนิยมในสิงคโปร์มากนะครับ สะท้อนให้เห็นจากจำนวนค่ายมวยไทยมากถึง หกสิบ แห่งด้วยกัน
น่าจะเป็นปีแรกนะคะที่เราได้รวบรวม ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเนี่ยครบทั้งห้าด้านนะคะมาอยู่ในงานเดียวกันนะคะ น่าจะเป็น ครั้งแรกๆที่เราได้มีการฉายภาพยนตร์เป็นเรื่องเป็นราวนะคะในการที่ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยนะคะนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีการแสดงที่หลากหลายนะคะโดยเปิดโอกาสให้นักแสดงจากประเทศไทยเนี่ย ได้มามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมนะคะมีการแสดงรวมทั้งอาศัย ภาคประชาชนนะคะภาคประชาสังคมในของเขาเรียกอะไรอะ สมาคมไทยต่างๆในสิงคโปร์เนี่ยได้มีส่วนร่วมด้วยนะคะ อันนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือในลักษณะที่เป็น Public Private and People Partnership
ท่านทูตพาผมเดินชมบรรยากาศภายในงาน มีทั้งร้านขายจิวเวลรี่ เสื้อผ้าและอาหาร และกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมครับ เราเลยไม่พลาดที่จะซื้อของกินติดไม้ติดมือไปด้วย เดินไปเรื่อยๆ จนถึงเวทีมวยด้านหลังสถานทูต คนมารอชมการแข่งขันมากหน้าหลายตาครับ แล้วทำไมมาดูมวยถึงขอบสนามจะต้องทำหน้าเครียดขนาดนั้นด้วยนะครับผมลองคุยกับผู้ร่วมงานบางส่วน ดูเหมือนว่ามวยไทยจะครองใจใครหลายๆคนครับ
นี่นะคะหนูมาเที่ยวที่สิงคโปร์พอดี แล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนมีธุรกิจที่สิงคโปร์นิดหน่อย แล้วได้ยินว่าสถานทูตไทยที่สิงคโปร์ค่ะ จัดงานนี้อีเวนต์นี้ขึ้นมาก็เลยแบบเฮ้ยเราอยู่นี่พอดีทำไมเราถึงจะไม่มาเราอยากมา support คนไทยอะค่ะ แล้วก็อยากมาดูด้วยว่า เอ้ย งานไทยที่สิงคโปร์เนี่ยเขาจัดกันยังไงเป็นยังไงบ้างเนี่ยว่าตัวเองอะจะมาชอบอีเวนต์ของกิน แต่พอเมื่อกี้ค่ะได้ไปดูมวยเชียร์มวยคือแบบหนูชอบมวยมาก ชอบที่สุดเลย ใช่ เพราะว่าหนูไม่เคยได้มาเชียร์ติดเกาะแบบขอบสนามขนาดนี้เลย ปกติดูแต่ในทีวี
So, but when I came here, actually the Muay Thai event was really good. It's really exhilarating, and, and you know, it's just it's maybe it's similar to in Thailand, right? <laughs>
นี่เป็นเพียงเสียงสะท้อนบางส่วนจากผู้ร่วมงานเกี่ยวกับกิจกรรมในเทศกาลไทยปีนี้เท่านั้นนะครับ นอกเหนือจากการจัดกิจกรรมเผยแพร่วัฒนธรรมสร้างสรรค์ให้ชาวต่างชาติได้รับรู้แล้ว การเปิดพื้นที่สีเขียวให้คนมาพักผ่อนหย่อนใจ หลบหลีกความวุ่นวายจากภายนอก ก็ถือเป็นไอเดียดีๆ ที่หนึ่งปีจะมีครั้งหนึ่งครับ